ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของ Factory Max นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในซุ้มของ NS2 ครับ ซึ่ง NS2 เนี่ยเป็นบริษัท ที่เน้นในการผลิต end mill ขนาด diameter 6 หรือว่าเล็กกว่านะครับ ซึ่งงานที่ทาง NS2 ถนัดคืองาน Precision ครับ งาน Precision ของเขาเนี่ยจะมีค่าความเรียบผิวที่สวยมากครับ ถ้าเกิดเรามาดูชิ้นงานตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ผลิตจาก end mill ของ NS2 ก็คือโมเดล PCDRB หรือว่า Polycrystalline Diamond ซึ่ง end mill ตัวนี้ ทำมาจาก เพชรแบบสังเคราะห์ครับ ถ้าเกิดเรามาดูกันใกล้ๆ จะเห็นว่า ชิ้นงานเนี่ย สามารถสะท้อนแสงได้อย่างดีเลยครับ ซึ่งงานตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือของคนขัด สามารถทำงานเสร็จบน Machining Center ได้เลยครับ นอกจากนี้เนี่ยในบูธของ NS2 เนี่ย ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถมารับชมกันใน บูธของ Factory Max ได้ครับ ในงาน Metalex นะครับ ขอบคุณครับ